สำหรับทิปแรกที่ตูนนำมาฝากในวันนี้นะคะ พื้นที่ในบางส่วนของบ้านค่ะ อาจไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องทำผนังกั้นแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนนะคะ อย่างเช่นบริเวณห้องทำงานนะคะ แล้วก็บริเวณรับแขกค่ะ เราทำ partition กั้นแบบนี้นะคะ partition built-in ลักษณะนี้นะคะ มีช่องเก็บของมากมายค่ะ ก็ไว้สำหรับเก็บเอกสารนะคะ ในห้องทำงาน แล้วก็ไว้โชว์ของในห้องนั่งเล่นได้ด้วยล่ะค่ะ แค่นี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ไว้ใช้งานเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็นการแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนค่ะ การทำ walk-in closet ให้รวมกับห้องน้ำนะคะ ก็เป็นการแบ่งพื้นที่การใช้งานได้อย่างคุ้มค่าและก็สะดวกสบายค่ะ ส่วนการทำหน้าบานให้เป็นบานทึบลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นการบดบังความไม่เรียบร้อยนะคะ ของ walk-in closet และก็ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ยังเป็นการเชื่อมต่อพื้นที่นะคะ ให้เป็นสัดส่วนและก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ และสำหรับทิปสุดท้ายนะคะ ที่ตุนนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือบริเวณโถงทางขึ้นบันไดนั่นเองค่ะ ตุนแนะนำเลยนะคะว่าให้เจาะช่องแสงนะคะ ตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เป็นการเพิ่มแสงภายในบ้านนะคะ แล้วก็ยังเป็นการประหยัดพลังงานภายในบ้านได้ดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเคล็ดลับดีๆในการตกแต่งบ้านนะคะ ที่ตูนได้นำมาฝากคุณผู้ชมใน Scoop AP ค่ะ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามชมกันต่อนะคะ